สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกท่านทุกคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตาม นะครับผม มื้อนี้นะครับผมกับวันที่ ยี่สิบหก เดือน หก ปี หกเจ็ด นะครับผม ตรงกับวันพุธนะครับก็เป็นมือของ ลาวพัฒนานะครับผม มื้อนี้ลาวพัฒนาออกนะครับก็ นำมาฝากมาตอนพี่น้องเก่านะครับสำหรับแนวทางนะครับผม ก็ คือเก่านะครับผมก็ ก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขก็ขอฝากคำเตือนไว้นำนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปบนแนวทางตัวเลขของ มื้อนี้นะครับผมก็ มาเบิ่งสรุปนะครับมาเบิ่งสรุปงวดที่ผ่านมานะครับผมเพื่อเป็นแนวทางของงวด นี้นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออก เลขที่ออก ห้า หกสี่สองสี่แปดนะครับห้าหกสี่สองสี่แปดนะครับ เลข สามตัวบนออกสองสี่แปดแล้วก็ ข้างล่างสี่สองนะครับ อีกสำหรับทางสปป นะครับผมก็สปปลาวนะครับก็ห้ากับหกนะครับเลขล่างนะครับผม เป็นเลขล่างนะครับห้ากับหกนะครับผมซึ่งจับคู่ งวดนี้หลุดนะครับ เลขที่เข่าในตารางนี่ครับเข่าเป็นเข่า ที่ เข่าบนนะครับผมสี่แปดนะครับเข้าสี่แปดนะครับข้างบนนะครับผม ส่วนล่างหลุดไปนะครับ เข้าสี่แปดบนนะครับ เอ่อส่วนเลขตัวรูดนะครับหลุดวิ่งเข้าสี่สี่นะครับผมเลขวิ่งนี่ก็หลุดบ่บ่ค่อยหลุดนะครับผมบ่ค่อยหลุดนะครับเข้าแทบทุกงวดนะครับเลขวิ่ง อ่า ส่วน ในตารางกันนะครับผมในตารางก็บ่ค่อยอย่าหลุดนะครับผมบ่ค่อยหลุดนะครับ ก็เข้ากับทุกงวดกันนะครับในตารางจับคู่กันเองกันได้นะครับ จับคู่กันเองได้นะครับในตารางนะครับผม แต่ว่ามักที่แอดจับคู่ให้นะครับเพราะว่าแอดจับคู่ให้ส่วนมากจะ ตอนนี้นะครับผิดบ่อยนะครับผิดบ่อยมากนะครับผม ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายนะครับ ส่วนจับคู่งวดนี้นะครับว่าเข้านะครับ ในห้าแปดนะครับออกสี่แปดนะครับผม ก็ผิดไปแต้มเดียวทุกเกือบทุกงวดผิดแค่แต้มเดียวนะครับผิดแค่แต้มเดียวกับทุกงวดนะครับผม เอางวดนี้เดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะก็ขอกำลังใจนะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่นะครับผมเพื่อเป็นเปิดการมองเห็นนะครับส่วนท่านที่ชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับตัวเลขวันนี้ก็ มีความมั่นใจให้เขานะครับผมเพราะว่ามันก็หลุดมาสามงวดแล้วนะครับ งวดที่สี่จะเป็นแนวไหนนะครับเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งกันรู้นะครับผมเอางวดนี้ก็เอาเบิ่งกันต่อเลยครับผม สำหรับเลข ในตารางนะครับวันนี้มาเพิ่มเป็นหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเจ็ดตัวนะครับผมในตารางนะครับจับคู่จะเยอะน้อยนะครับเท่าทุกตัวนะครับตัวไหนที่ไม่ชอบตัดออกได้นะครับผม มีเก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับเก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับ ซึ่งสี่กับห้านะครับมาตัวหนึ่งแน่นอนนะครับผมสี่กับห้ามาหนึ่งตัวแน่นอนเก้ากับแปดอาจจะมาสองคู่ ส่วนศูนย์ เจ็ด สองนะครับศูนย์เอ้ยศูนย์ หนึ่ง สองนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนี่ต้องมาแน่นอนหนึ่งตัวนะครับผม มาแน่นอนหนึ่งตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับผมแต่แอดก็ ให้น้ำหนักไว้ที่หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับผม งวดที่แล้วสองมางวดนี้บ่แน่อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้นะครับ กะบ่ฮู้นะครับผมเลข บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดคือกันนะครับ ส่วนตัววิ่งนะครับเลขวิ่งนะครับห้า สี่เหมือนเดิมนะครับห้ากับสี่นะครับงวดนี้ให้เน้นที่ห้าอีกนะครับ เน้นที่ห้างวดที่แล้วเน้นที่ห้าออกสี่นะครับ งวดนี้เน้นที่ห้านะครับ คือเก่านะครับผม สำหรับ จับคู่นะครับผมแปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะครับ เน้นที่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะครับมักคักๆนะครับมักคักๆก็ ติดหานะครับติดหาหนึ่งหาเนี่ยครับมักคักๆนะครับมักคักที่สุดนะครับหนึ่งหา นะครับผม ส่วนตัวกันนะครับสอง สี่ สอง ห้า แล้วก็เก้า หนึ่งนะครับสอง สี่ สอง ห้า เก้า หนึ่ง ส่วน สามตัวนะครับสามตัวก็ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้านะครับเลขตัวเดียวกันนะครับผม สี่ตัวก็หนึ่งชุดนะครับหก หนึ่ง แปด ห้านะครับผม หรือว่าจะเป็นเก้าก็ได้ครับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับเก้าหนึ่ง แปดห้าก็ได้นะครับผม เก้าหนึ่ง แปดห้านี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับผม สำหรับเลขสี่ตัวนะครับส่วนหลักร้อยนะครับผม หลักร้อยนะครับอ้าวผมก็ลืม ลืมเปิด เลขก็เห็นคนเดียวนะครับ เอา สำหรับหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยนะครับก็ หนึ่งสี่สามแปดนะครับหนึ่งสี่สามแปดนะครับผม อ๋อหนึ่งสี่ห้าแปดนะครับขออภัยครับเขียนเองหลงเองนะครับ หนึ่งสี่ห้าแปดนะครับ หลักร้อย มาแน่นอนนะครับงวดนี้หลักร้อยบ่พลาดนะครับ มั่นใจนะครับมาแน่นอนนะครับไม่หนึ่งก็ห้านะครับเอาประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนนะครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวเลขไม่ขอไม่หลุดเด้อพี่น้องเอ้ย แอดกับโมฮูว่าได้เสียวตัวใดนะครับก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมทำตามสูตรนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยครับ มักจัดคัดพลาดนะครับผมมามากะเบิ้งเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้อง นี่ก็ใจหุ่มๆอยู่นะครับคิดว่ามันอาจจะพลาดนะครับเลขมันที่เราจับคู่อาจจะเข่างวดนะครับผม มักจัดขัดพลาดนะครับเอาขอสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับโชคหมันร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับขอให้โชคให้หมันทุกๆคนนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ